ห้าสิบ ดาวของคุณครับคุณเซอร์รอนหนึ่งร้อยดาวครับคุณ เค เอส ยี่สิบห้าดาวฮะ หายดีเรียงครับผมอ่าดีขึ้นครับผม
หายดีรึยังครับ
ดีขึ้นแล้วครับขอบคุณครับ มาจากด้านหลังครับแฟนๆฟิชเชอร์ลงไปครับที่นั่นแดสเซน แดสเซนเจอฟอสครับผมและฮิวฟื้นมาใหม่เกรฟไปก่อนครับผมแล้วยืนตีสู้ครับ ยืนตีสู้ก็คงต้องมอบก่อนแล้วก็ชูกุชิไปดอกสุดท้ายอ้าวซิลิงเชนแล้วเซนทาวเวอร์ ซี ซี วาย ตายครับผม ดีเจมาแสบเหมือนกันนะ สองต่อหนึ่งครับสาดพิษกันมาผมเรื่องของไอไอครับฟิชเชอร์ลงย้ำต่อ แบรนดอนครับผมเจ็บหนักบอลบาสแปะลงไปถึงด้านโดของฝั่งแบรนดอนตายผมดีเจวาร์ปกลับไปได้ครับนี่เครื่องเกรฟไว้ให้อยู่ฮะ ตีเคลียร์สวอมทิ้งไปครับไอไอเพราะว่าลดเกาะมาหนักฮะชูกุชิตามไล่ผ่านกันต่ออีกที เจนเข้ามาผมบีบีกดดันทางด้านแจมนี่ฉกบอลตี้รูนไปแล้วคุมการเงินต่อเนื่องกันไปครับเงินนำอยู่ สามเค ครับ Fnatic ฮะ สตรีมอเพนครับผมแล้วทางด้านโดของฝั่งสามไอก็ตายผมแลกกับนั่นแฟนๆครับ
我是一个没有感情的刷钱机器。
วีเวอร์แล้วก็ทางด้านโดของนี่ฮะเออร์เชเกอร์ เลเวลห้าผมคอกเวิร์ครับ เงินหนึ่งตอนนี้ก็คืออาเคมิสครับเงินฉี่ไปเป็น สามพันสองร้อย ฮะวางเอซิสเปรย์ลงเอาทางนี้แบตเตอรี่ซอฟผมเจเนเรตดาเมจมาเต็ม แต่ก็เจ็บหนักอยู่นะเจ็บหนักครับยืนในเอซิสเปรย์ผมโดนลดเกราะแล้วก็ตัดเลือดครับเป็นดาเมจแบบดอท ลีสแนนเปิดมาฮะ อีเทอร์ดึงไว้ใส่แน่โนของฝั่งควีนเพนควีนเพนถอย ฟิเชอร์ลงไว้ครับที่แน่โนของเชน เบลิสเซลอีกแล้วคีมาช่วยแทงโอ้จับล็อกเขาคอกไว้ได้ครับผม โดนเต็มครับตอนนี้จับโดนเต็มหนักเต็มดอกเข้าไปเรียบร้อย พอชิวไล่บีบเข้ามานี่นั่นทรีซาเวครับโยกเลนมาไล่ปวดนั่นอาคิมิดแล้วฮะรู้ว่าอาคิมิดเงินจะล้น ส่วนนั่นดีเจนี่ปั๊มมิลิซ่าผม ซี ซี วาย ผมยิงใส่นั่นโดของฝั่งดีเจตายชูกุชิถอยออกไปได้แล้ว ซี ซี วาย ครับ คำนวณดาเมจได้ดี และนี่ครับนานะ ปั๊มขวดเดินไล่ล่าบอลลิสแนนเปิดมาควีนเพนบิงถอยออกครับแอกเนสโทเทมยันลงไปกระตุกแบลซอย้ำต่อพี่ซาเวตายฮะ ทางด้านแบรนดอนถอยด้วยซึ่งเชนจับล็อกกันไว้แบรนดอนไม่รอดนะ ทางด้านจอยเอ็นเจออาร์เซลเซฟและอีเทอร์ดึงครับผมจอยเอ็นเจอบอดี้บล็อกแล้วฮุกพยายามจะหนีสตันไปสามแอร์เซลเซฟปาดมาดับเบิลคิวนั่นนานะเลยฮะสกอร์เป็นหกต่อห้าครับผมชูกุชิปาดครับผมไอไอครับ โรยเดอะสวอมฟิชเชอร์ลงไปครับโลเกนแฟลหยอดลงย้ำต่ออีกทีเคลือบเกรฟมาหนึ่งรอบผมทางด้านซาไบ เรียบร้อยหรือเปล่ากระตกมาเป็นเสาเรียบร้อยสามไอตายฮะ ด้านนี้นานะวาร์ปไปแล้วกัน
I think Dire's fortification will work.
เจ็ดต่อห้าครับแปดนาทีผ่านไปโดตาฮีโร่กับ Fnatic
Bottom tower, better hurry.
ดำเนินเกมกันอย่างต่อเนื่องสโมกมาครับแฟนๆแบรนดอนแล้วก็จอย แอสซอเซเปิดมาฮะ ทางด้านของแอกเนสครับผมสกิมออฟเพนมีฟิชเชอร์ไปครับ ดิซิมเลตออกไปก่อนครับแล้วกรีดมาเกือบตายผมฮุกมาโยกหลบครับผม ผ่านสีข้างแต่เจอสกิมออฟเพนย้ำมาต่อตายจะได้ครับผมวอยซิตตายเธอเข้าขนาดนี้ครับหลบแล้วหลบอีกครับผมหลบไม่หวั่นไม่ไหว ทางด้านสามไอก็โดนจับล็อกไปผมเรียบร้อยสกอร์เป็นเก้าต่อห้าครับ งางมาทามมิ่งครับหยอกๆนิดนึงครับดีเจ จับเข้ามาเก็บบอลที่หลุดไม่ทันแล้วเจอ hook shot เข้าไปฮะ เรสซอกระตุกครับผมแล้วแจ๊บไม่รอดครับ วาร์ปกลับหรือเปล่านั่นสามไอโดนซีเนเตอร์ดึงไป สามไอเจอฟอร์สฟานไปเรียบร้อยฮะ ด้านนี้อีเทอร์มาปัดๆนิดหนึ่งแอคเนสกระโดดตีย้ำต่อลดไปเป็นข้อผม ทางด้านนี้แอดซอลเซปาดไปดับเบิลดาเมจยังไงต่อดิสซิมิเลตลงไปก่อนฮะออฮิวเปิดมาแล้วจับ
Radiant shape rock.
ดีเชนเอาโพสครับแบรนดอน ด้านตรงกลางนี้ก็ไล่ล่ามาต่อซิลิเชนล็อกสวนไปฮะ จอยเอนครับผมฮุกพยายามจะหนีไม่พ้นครับ ดิซิมิเลตถอยกลับมาผม เจอเผาเลือดซะหน่อยฮะทางด้านโดของวอยสปลิต สกอร์เป็น สิบเอ็ดต่อแปดหมดกรีดอัดเต็มข้อไปหมดแจ๊บตายเชนฟอร์สแถมมาด้วยฮะ เลมแนนมาซิลิเชนจับล็อกต่อ เปิดทางด้านโอของฝั่งนี่ครับ ปาดมาเต็มข้อผม ซี ซี วาย ตายฮะ สกอร์เป็น สิบสองต่อเก้า ครับ เยายามาใส่หนักย้ำต่อเรียบร้อยผมนั่นแบรนดอนตายฮะเอ้า ฮุกมา ริมราวเลยทางด้านสามไอครับโดนกระตุกรัวไปด้วยเซา ใส่หนักใจตัวเองไปสามไอเรียบร้อยฮะไม่รอด ทางด้านบนนี้ก็แฟนๆยังไงดีครับ นานะครับ โปรยเดอะสปอร์มใส่นั่นจับไปผมเจอยิงมาชาโดไซด์หนึ่งครับ ลดเกราะเรื่อยๆผมละลายแล้วตอนนี้จับโดนลบไปเยอะ จับตายผมแต่ไม่แจกมา โดนถอยออกครับดีเจอีเทอร์ดึงไว้ครับนานะลิสแนนเปิดเข้ามาหยอกแอสโซเซปบาทหนึ่งดิสเพลย์ครับมุดเข้ามาเปิดเบสเบลครับผมไทม์แลบย้อนไปก่อนซิลิเชนจับล็อกไว้ผมตีใส่คุยน้ำเพนลีดอันดิสเบิลมาที่ด้านโดของฝั่งนานะนานะตายครับผมแลกกับคุยน้ำเพนไปฮะบวกกันแหลกลานซิลิเชนจับร้อยดีเจของไม่มีก็ใส่เดียวใส่เดียวได้ผม killing spree ครับดีเจ สกอร์เป็น สิบหกต่อสิบห้า ครับฆ่ากันยับเลยฮะ แต่ดูเงินคนนี้ครับผมหมื่นหนึ่งฮะ จี พี เอ็ม เท่าไหร่ครับเนี่ย จี พี เอ็ม หกร้อยจะเจ็ดร้อยเลยฮะต้นเกมเดือดจะจัดสับยับไปที่นั่นแฟนๆเจอเรเดียนเผา เรเดียนเผาว่าไงถอยออกไปได้แฟนๆโอ้เจอรุมซ้ายขวามีแค่เรเดียนแดงบางอยู่ครับแต่ก็เน้นด้วย damage เชนฟอร์ชิ่งกันไปฮะ regen เลือดสู้ครับผมมีคิมิคอลเรทคิมิคอลเรทกำลังจะหมดแล้วแจ็บออฮิวให้ครับผมทางด้านตัวของใจเจอเคลี้ยงหินมาเขย่ายาซัสแปนไปเอ็กโคสแลมมาดอกนี้ครับผมตัดเต็มข้อผมเซอร์ไพรส์บิงมาแต่ดีเจก็กระโดดตีกลับคืนไปผม double kill นั่นดีเจครับ รอยเดอะสวอมมาซีซีวายเรเดแจ๊บโดนล่าหรือเปล่าเคลียร์เดอะสวอมเคลียร์เดอะสวอมไม่ทำควีนเพจบิงมายิงใส่เข้าไปฝั่งด้านซีซีวายทำแลบย้อนมาหนึ่งสเต็ปดีเจเลมนั้นขึ้นไปในไฮกราวและแอกเนสไงต่อเจอแก๊งปลาหินเล่นแจ๊บผมเคาะกันไปเรียบร้อยครับทางด้านควีนเพจ เยายามาผมอัดหนักไปหรือเปล่าเรียบร้อยผมลารายไปฮะทางด้านตัวของแบนดอนนะ ด้านล่างนี้ครับไอไอครับผมจัดการแฟนๆไม่ได้ฮะ เปิดมาแบบนี้ครับเบนเมลอัดเข้าไว้ที่แอ็กเนสครับผมสับยับต่อแอ็กเนสครับผมบิงออกไปได้ฝั่งด้านโน้นี้ก็ดิสเพลย์ไปกระโดดตีเซนจอยเอ็นครับดีเจ จับล็อกมาต่อซิลิเจนโวยของพุกมาจังหวะนี้ครับทางด้านจอยเอ็นแกต่อดีเรียบร้อยหมดจอยเอ็นตายครับ โยกออกครับดีเจกระโดดตีไปเซนเดอร์ซีซีวายแล้วก็แอ็กเนส เขย่ายาวมาผมอัดหนักเต็มข้อผมสาดพิษกันมาต่ออีกทีแล้วได้โดนแอ็กเนสเรียบร้อยผมคิลลี่สปรีเขาเดินนานาครับ บอชิวมันหนีซีเนเตอร์ดึงไว้เขย่ายาหน้าไปละลายผมแบรนดอนครับ สามไอโดนหนักครับผมฮิวสู้กันย้ำต่ออีกที ทางด้านโอมเป็นแฟนถอยฮะโดนตีข้อไปบิงไม่ได้ผมโอ้ซิลิเชนจับล็อกต่อลิสแนนเปิดไปละลายผมแฟนๆปาดย้ำต่อคุยน้ำเพนต้องบิงออกฮะ บทมาหนักขนาดนี้ทางด้านทีสเวตเดินไล่หาในป่าครับไม่เจอจอยไปนู่นแล้ว เขย่ายามาต่อสตาร์ทอัดเข้าไปสับยับไปฮะ ทางด้านซีซีวายถอยเอาเชนฟอร์ดครับอัดหนักทางด้านทีซาเวตซินิเตอร์ดึงไว้ ทางด้านทีสเวตยืนแทงผมรีเลือดสู้ครับมีคิมิคอลเรดเดินสับไปผมหน้าพังครับแบรนดอนนะ ยิงอัดเข้าไปผมมีโดนไซเลนมาครับออกทางด้านโดของฝั่ง ซากานิมาครับผมทำแลบย้อนกลับไม่ได้ครับ ซี ซี วาย เจอนานะอากานิมนะฮะ วอยสเปดครับอีเทอร์ดึง ซิลิเชนจับขึงกันไว้ ล็อกเก็ตแปลเจ้าเสพปาดมาเป็นข้อผมดับเบิลคิวครับ ใส่หนักย้ำต่อเบนเมลเปิดมาผมเจอสะท้อนไป ทางด้านนี้กระโดดซิลิเชนจับเล่าทีนี่ก็มีฮุกใส่นั่นไอไอครับไอไอฮิวโซ่เจอซัมมอนเข้ามาแทงครับรับทางด้านแบนเดนซาวเกรฟสู้กันไปเรียบร้อยผมจอยเอ็นตายครับออฮิวเปิดมาเอาต้าคิวนั่นนานาครับเกือบจะ แรมเพจแล้วด้วยนะ แอกเนตพุชเชนบน ตรงกลางนี้ตีงได้ของชาวเวอร์ยังไม่ต่อครับเป็นนาดิก ดิซิมิเลตเปิดมาพุชเลนกันต่อฮะ ไหลขึ้นมาตีบ้านครับตอนนี้ขึ้นได้ของ Fnatic ครับ เปิดมาครับพีพีเข้าเรสสับสับสับรัวๆฮะมีฟอสชิลเคลือบทาวเวอร์ไว้ครับสำหรับทางด้านทีมโดต้าฮีโร่ฮะ สับยับเลยครับเงินนำอยู่ ยี่สิบเค ครับผมเชนฟอสเข้าไป มีเชนฟอสเชนฟอสไหลๆไปต่อเรื่องเอาทางด้านแบรนดอนละลายผมเอาหน้ามาแนบ รีคอร์มาครับแจ๊บ เนโคมาแจ๊บละลายเลยครับผมคนรีคอร์ตายครับ ทางด้านแดนเซนเหงาๆครับผมแล้วนี่กรีดมาย้ำต่อใส่ฮุกช็อตอัดเข้ามาดีเจโดนไปหนักแต่ว่านานานี่ลีสแนนครับผมไซเลนเป็นหมู่คณะครับเรียบร้อยไปดับเบิลคิวครับ บิงถอยออกครับควีนออฟเพน แจ๊บนี่โดนเอ็กโคแบบหน้าระเบิดเลยฮะ
นานะออนไฟร์
นี่ชาวเวอร์ครับฟิชเชอร์ลงไว้ต่อโทเทมอัดลงครับอีกรอบรอบเชนฟอสไปที่เส้นสามไปแอสโซเซปาดมาตัวแตกครับผมเส้นแอ็กเนสทางด้านแฟนแฟนเจ้าฝั่งฝั่งแบรนดอนเราเรียบร้อยไปฮุกมาจังหวะนี้ครับอัดหนักเข้าไปนานะ ยังไงต่อนานะตายครับผม เจอจอยเอ็นล็อกไว้ผมแต่ทีซาเวตก็นี่ครับขวดทาวเวอร์แล้วก็บาแรกย้ำมาต่อซื้อเกินมาครับ คนมันต้องสู้คนแล้วนี่วีเวอร์กำลังจะเกิดครับ เอาแค่บาแรกตรงนี้แล้วถอยหรือเปล่าไอเออร์เชเกอร์ อันติโคสแลมคูดาวจอยเอ็นโดนล่าหรือเปล่าเขย่ายาเอา คอนคชันแล้วก็ใส่เข้าไปก่อนนะ ทางด้านนี้ครับเคลียร์เดอะสวอปไปตีรัวทิ้งตีรัวทิ้งครับจอยเอ็นจะตายเจอเรดินเผาเจอเรดินเผาแอสโซเซปาสองลิสแนนมาครับผมไซเลนอีกสองครับ double kill นั่นนะนะแล้วก็เรียบร้อยผมแฟนๆกล่าว จี จี เกมแรกครับผมถึงด้านทีม Fnatic ชนะไปครับได้บอร์ดตามธรรมเนียม สามไอแทงให้แล้วก็อัดคาบอลไป double kill ตีซาเวต master kill จี จี Fnatic ชนะไปในเกมแรกครับผมในรอบชิง Huya League ครับ สิบสี่ยี่สิบครับยี่สิบสี่นาทีจบเกมครับ Fnatic นานากดไปยี่สิบเอ็ด kill ครับได้อากานิมมาไวครับผม Blade Mail ไวอากานิมไว โดดเข้ากลางดงไซเลนทางด้านโดต้าฮีโร่หยุดชะงักแล้วเกม gank หนักที่สุดน่าจะเป็นทางด้านควีนเป็นกับวีเวอร์ถ้าโดนไซเลนมานี่เรียบร้อยแล้วฮะ อดที่จะพริ้วกันเลยทีเดียวออก Desolator มาแต่ตัวยังบางครับวีเวอร์ ก็นั่นแหละครับทางด้านโดต้าฮีโร่ไม่มีอะไรจะเสียครับผมต้องบีบทุก timing ครับให้ทางฝั่งทีม Fnatic นะฮะ
น้องทีหวดจนปวดข้อมือ
ให้ทีม Fnatic เนี่ย ไม่ให้ฟาร์มครับผมแต่ก็พอไป gank ทางด้านอาเคมิสอาเคมิสเงินก็เยอะอยู่นะไม่ได้โดนกดตั้งแต่ต้นนะฮะ ก็เป็นสามไอ free farm เป็นทางด้านโดของวอยสเปดขึ้นเลเวลหกเลเวลเจ็ดได้ก็เดิน gank ต่ออีกทีหนึ่งนะครับผม โดนทั้งครึ่งทั้งล่องฮะทางด้านตัวของทีมโดต้าฮีโร่ครับ ทั้งขึ้นทั้งล่องจริงแจมนี้ assist ไปสามสิบครับบวกกันยับนะฮะในเกมนี้ assist จะเยอะหน่อย ใน timing เวลาที่พอเหมาะพอเจาะครับผม และนี่ครับทางด้านตัวของไอควินก็ จี พี เอ็ม แปดร้อยหกสิบสองครับ นะฮะ ในช่วง timing เวลาประมาณ เกมยี่สิบนาทีนี่ถือว่าเยอะจะจัดแล้วนะครับ free farm ไปของเข้าข้อแล้วก็บท ปิดเกมกันได้ฮะ